สวัสดีครับสำหรับทุกท่านนะครับ พี่น้องชาว Life Vantage ทุกคนชาว Power Vantage ทุกท่านด้วยนะครับ ต้องบอกว่า สถานการณ์ของปีนี้นะครับ ก็คงไม่ได้ต่างกับเมื่อกลางปีนะครับ ก่อนที่เราจะมีสงกรานต์ซึ่งเป็นปีใหม่ไทยนะครับ รอบนี้ก็เป็นปีใหม่สากลนะครับ สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นก็คงกลับมาอีกนะครับ แต่ก็หวังว่าปีใหม่ปีนี้เราทุกคนจะผ่านสถานการณ์ที่เลวร้ายแบบนี้ไปด้วยกันได้นะครับแต่ต้องบอกว่ามีสิ่งหนึ่งที่เราทุกคนโชคดีนะครับ ต้องใช้คำนี้นะครับ ว่าเราทุกท่านที่อยู่ในห้องนี้เนี่ยโชคดีมากๆ เพราะสิ่งหนึ่งที่เรามีเหมือนกันก็คือเราได้รู้จักการ activate pathway ที่ชื่อว่า เนอร์ฟ ทู แล้ว นะครับ ซึ่งวันนี้หัวข้อที่จะบรรยายนะครับ เกี่ยวข้องโดยตรงกับไวรัสกลุ่มที่เราทุกคนกำลังกังวลนะครับ ผมขออนุญาตที่จะ share screen นะครับให้กับ ทุกท่านนะครับ เพื่อที่จะได้เห็น ข้อมูลนี้ไปพร้อมๆกันนะครับ สิ่งที่เรากังวลกันมานะครับ ก็คือเรื่องของไวรัสกลุ่มหนึ่งที่ วันนี้เนี่ยเขาเป็นสิ่งมีชีวิตนะครับ ถึงเขาจะไม่สามารถกระดุกกระดิกและมี ดี เอ็น เอ ได้ แต่สิ่งที่เขามีก็คือ อาร์ เอ็น เอ ฉะนั้นเขาก็เป็นสิ่งมีชีวิตสิ่งหนึ่งที่พัฒนาตัวเองเพื่อการอยู่รอดนะครับ นั่นคือโคโรนาไวรัสนั่นเองนะครับ นั้นวันนี้เนี่ยจะพูดถึงเรื่องของ โควิด สิบเก้า นะครับเป็นหลัก แต่ว่าเราคงทบทวนกันก่อนนะครับ ผมเชื่อว่าหลายๆท่านคงได้ดูวิดีโอก่อนล่วงหน้าไปแล้ว แต่วันนี้เนี่ยเราขออนุญาตทบทวนกันอีกทีหนึ่งนะครับ วันนี้สิ่งที่เราทุกคนต้องช่วยกันนะครับ ก็คือป้องกันนะครับ ไม่ให้เชื้อนี้เนี่ยแพร่กระจาย นะครับ การที่เชื้อเหล่านี้แพร่กระจายได้นะครับ โคโรนาไวรัสนะครับ ไม่ได้มีแขนขาขยับตัวไม่ได้ เขาจะต้องใช้ยานพาหนะนะครับ ฉะนั้นถ้าเราไม่สามารถที่จะนำเขาขึ้นไปบนยานพาหนะได้นะครับ เขาก็จะถูกมีโอกาสที่จะถูกกลไกของร่างกายจับและทำลาย หรือถ้าเราอยู่ในสถานกักกันนะครับ คุณหมอก็จะมีวิธีรักษานะครับ แล้วก็วิธีดูแลให้เชื้อโรคเหล่านี้เนี่ยเบาบางลงนะครับ แล้วก็ คุณหมอก็ยังหวังว่ากลไกของร่างกายที่แข็งแรงของเราจะสามารถที่จะต่อต้านแล้วก็ต่อสู้กับเชื้อไวรัสของเจ้าโคโรนานี้ได้ ฉะนั้นสิ่งที่เราควรจะทำมากที่สุดในปีนี้ก็คืออย่าทำให้ตัวเองเป็นพาหะนะครับ ป้องกันนะครับ ล้างมือนะครับ ทุกๆครั้งใช้เจลใช้แอลกอฮอล์นะครับ สวมหน้ากากนะครับ ทุกๆครั้งเลยนะครับ เอ่อ ฉะนั้นนี่เป็นการป้องกันตัวเองคนที่เรารักเพื่อนรอบข้างและคนไทยทั้งประเทศด้วยนะครับ ฉะนั้นสิ่งที่เราควรจะต้องปฏิบัติตามมากที่สุดนะครับ ก็คือ อย่างที่บอกครับ แล้วก็ที่สำคัญคือการกินของร้อนนะครับ ช้อนกลางนะครับ อันนี้ก็จะช่วย เรื่องนี้ได้นะครับ โอเค งั้นวันนี้ที่สำคัญครับสิ่งที่ผมอยากให้ดู เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เราสงสัยกันมานานนะครับ ว่าเอ๊ะทำไมเจ้าโคโรนาไวรัสเนี่ยนะครับไม่ฆ่าชีวิตนะครับ ใช้คำว่าฆ่าชีวิตนะครับ ฆ่าชีวิตกลุ่มคนที่อายุน้อยๆนะครับ เห็นไหมครับ เราจะเห็นว่าผู้ติดเชื้อ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับทำไมกลุ่มเด็กถึงไม่ติดเชื้อครับ นะครับ หนึ่งถึงเก้า ขวบถึงไม่ติดเชื้อครับ เพราะว่าเด็กอายุ หนึ่งถึงเก้า ขวบเนี่ยไม่มี receptor หรือช่องทางที่โคโรนาไวรัสจะเข้าไปสู่เซลล์ได้ นะครับ ฉะนั้น เด็ก หนึ่งถึงเก้า ขวบนะครับ พัฒนาการของเขาของเซลล์เนี่ย เขาป้องกันไวรัสได้โดยตรงอยู่แล้วนะครับ โดยธรรมชาตินะครับ แต่พออายุ สิบ ขวบขึ้นไปเนี่ย receptor เริ่มเปิดนะครับ มันมีประตูนะครับ ตอนนี้เซลล์เริ่มมีประตูแล้ว โคโรนาไวรัสก็เข้าไปได้แล้ว แต่อายุ สิบถึงสามสิบเก้า ปีเนี่ย กลไกนะครับ กลไกหลักนะครับ ที่ป้องกันโคโรนาไวรัสนะครับ ที่อยู่ภายในเซลล์นะครับ ทั้งกลุ่ม เอ็น เค เซลล์นะครับ กลุ่มเซลล์เม็ดเลือดขาว การทำงานของเซลล์กลุ่มที่จับเชื้อไวรัสสิ่งแปลกปลอมทำลายเนี่ย เขายังทำงานได้ดีอยู่นะครับ อายุ สี่สิบถึงสี่สิบเก้า ก็ยังคงทำงานได้ดีอยู่นะครับ แต่สิ่งที่ต้องมาดูกราฟอีกฝั่งหนึ่งก็คือฝั่งขวา กลุ่มคนที่มีปัญหาเรื่องโรคหัวใจหลอดเลือดนะครับ นั่นคือกลุ่มคนที่มีไขมันค่อนข้างสูงนะครับ แล้วก็กลุ่มที่เป็นเบาหวาน ซึ่งเบาหวานเนี่ยอยู่ในร่างกายก็จะเปลี่ยนตัวเองเป็นไขมันเช่นกัน สังเกตไหมครับว่ากลุ่มคนเหล่านี้มักจะมีปัญหาโดยตรงเกี่ยวกับเรื่องของไขมัน แล้วก็ภูมิคุ้มกันทั้งสิ้นนะครับ ฉะนั้นเมื่อไหร่ที่ภูมิคุ้มกันต่ำนะครับ ระบบการป้องกันการอักเสบต่ำนะครับ สังเกตนะครับ ถ้าเราดูตั้งแต่โรคหลอดเลือดหัวใจ กลุ่มที่เป็นโรคเบาหวานนะครับ โรคความดันสูง โรคทางเดินหายใจ รวมถึงโรคมะเร็ง กลุ่มนี้นะครับ เป็นกลุ่มที่ มีการอักเสบในร่างกายสูงมากนะครับ เมื่อการอักเสบในร่างกายสูง กลไกการต้านการอักเสบในร่างกายเนี่ยจะลดต่ำลง ฉะนั้นเมื่อโคโรนาไวรัสเข้าไปในร่างกายของเรา กลไกไม่สามารถต่อต้านได้ เราถึงได้เห็นเปอร์เซ็นต์ของผู้เสียชีวิตของกลุ่มนี้ มีเปอร์เซ็นต์ที่สูงกว่ากลุ่มที่เป็นโรคอื่นๆนะครับ คราวนี้เราลองมาดูนะครับ คนที่อายุ ห้าสิบ เห็นไหมครับ ขึ้นไปแล้วเนี่ย เราจะเห็นว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยครับ สูงขึ้นเรื่อยๆ เพราะกลไกการป้องกันการอักเสบของเราเนี่ย มันลดลงนะครับ ฉะนั้น สิ่งที่สำคัญก็คือเมื่อกลไกเหล่านี้เนี่ยนะครับมีสภาวะที่ลดลงนะครับ มันก็เลยทำให้เชื้อโคโรนาไวรัสเนี่ยนะครับหรือโควิด สิบเก้า ซึ่ง ความใกล้เคียงนะครับก็คือการจู่โจมเนี่ยไม่ได้ต่างกับซาร์และก็โรคเมอร์สนะครับที่ที่พบมาก่อนหน้านี้นะครับ ก็เลยมีงานวิจัยเกี่ยวข้องกับโควิด สิบเก้า โดยตรงนะครับ ฉะนั้นผมขออนุญาตที่จะสุ่มตัวอย่างแรกให้ดูนิดนึงนะครับ งานวิจัยนี้นะครับเขาพูดถึงกลไกนะครับ ต้องเรียนอย่างนี้ก่อนนะครับ งานวิจัยนี้พูดถึงกลไกไม่ได้พูดถึงผลิตภัณฑ์นะครับ เขาพูดถึงกลไกของ Nrf ทู นะครับ ที่ช่วยเรื่องของการบล็อก pro-inflammatory คือการเกิดการอักเสบนะครับ แล้วก็ปฏิกิริยาของไคโตไซน์ที่เพิ่มสูงขึ้น เมื่อไคโตไซน์เพิ่มสูงขึ้น การอักเสบเพิ่มมากขึ้นนะครับ จะทำให้เนื้อเยื่อของอวัยวะนั้นถูกทำลาย ซึ่งโคโรนาไวรัสเข้าฝังตัวโดยตรงในปอด ฉะนั้นเมื่อไหร่ที่ไซโตไคน์เพิ่มขึ้น และการอักเสบของเราเพิ่มขึ้นนะครับ นั่นหมายถึง เนื้อเยื่อของปอดจะถูกทำลายอย่างรวดเร็ว แต่สิ่งหนึ่งที่มีการและมีรายงานค้นพบก็คือโคโรนาไวรัสเข้าไปทำลายกลไกของ Nrf ทู โดยตรง เมื่อกลไกของ Nrf ทู เนี่ยครับล่มนะครับ การผลิตกลุ่มสารต้านอนุมูลอิสระไม่ว่าจะเป็น เอส โอ ดี Catalase และกลูตาไทโอนเนี่ยครับ ก็จะมีผลก็คือล่มลงไปด้วย ฉะนั้นเมื่อผลกลุ่มนี้ล่มนะครับ ความเสื่อมของปอดจะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว เพราะอนุมูลอิสระเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว เมื่ออนุมูลอิสระเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ฉะนั้นกลไกที่ทำให้เกิดการอักเสบจะถูกหมุนเป็นพายุไซโคลนอย่างรวดเร็วนะครับ ฉะนั้นอย่างที่บอกครับ รายงานของการวิจัยนะครับ ล่าสุดต้องเรียนว่าอย่างนี้นะครับ ผมมีโอกาสนะครับได้เข้ามาอ่านข้อมูลเพิ่มเติมใน PubMed นะครับ วันนี้ขออนุญาตที่จะเล่าเรื่องนี้คร่าวๆแล้วเดี๋ยวงานวิจัยลึกๆนะครับ อาจจะต้องมาติดตามกัน เพราะว่างานวิจัยนี้เพิ่งเริ่มต้นนะครับ งานวิจัยนี้เขียนไว้ว่า can activate of Nrf two be strategy against โควิด สิบเก้า ตอนนี้รายงานการวิจัยเริ่มต้นแล้ว เพราะสิ่งที่เขาค้นพบนะครับ คือจากงานวิจัยนี้ในโรคเมอร์และซาร์นะครับ เกี่ยวข้องโดยตรงกับ Nrf ทู ที่บล็อกนะครับ การเกิดการอักเสบและ ไซโตไคน์ที่จะเพิ่มสูงขึ้น และทำลายเนื้อเยื่อต่างๆนะครับ ฉะนั้นต้องบอกว่าตอนนี้นะครับซึ่งทำสำเร็จแล้วในเมอร์และซานะครับ ฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเราก็เลยค้นพบว่าตอนนี้มีงานวิจัยที่เกี่ยวข้องโดยตรงกับการ activate โปรตีนที่ชื่อว่า เนอร์ฟ ทู ซึ่งมีผลนะครับต่อโควิด สิบเก้า นะครับ ซึ่งต้องเรียนว่ามีงานวิจัยกลุ่มนี้นะครับในผลิตภัณฑ์ที่ผมเชื่อว่าทุกคนเคยรู้จักกันมาแล้ว นั่นคือ sulforaphane นะครับ bardoxolone นะครับ แล้วก็ สองตัวนะครับ ก็คือ sulforaphane นะครับ แล้วก็ bardoxolone นะครับ ซึ่งซึ่งเราทุกคนเคยรู้จักว่าเจ้ากลไก สอง อันนี้สามารถที่จะ activate เนอร์ฟ ทู ได้นะครับ ฉะนั้น กลไกของให้เราจำง่ายๆครับว่า เจ้าตัวโคโรนาไวรัสเมื่อเข้าไปแล้วเขาประกอบร่างเป็น อาร์ เอ็น เอ สิ่งแรกที่เขาจะทำลายก่อนก็คือกลไกของ เนอร์ฟ ทู เมื่อกลไกของ เนอร์ฟ ทู ลดลง เนอร์ฟ ทู คือกลไกที่ปกป้องนะครับความเสื่อมของเซลล์และการอักเสบนะครับ เมื่อ oxidative stress เพิ่มขึ้น การอักเสบจะเพิ่มสูงขึ้น โอกาสที่ปอดจะล่มและหยุดทำงานมีสูง นั่นถึงเป็นสาเหตุที่วันนี้เราถึงเห็นเปอร์เซ็นต์ของผู้ป่วยนะครับที่เสียชีวิตเพิ่มขึ้น เพราะกลุ่มที่มีอายุที่มากขึ้นนะครับ มีการต้านการอักเสบที่ลดลงนะครับ ฉะนั้น วันนี้เป็นที่น่าสนใจนะครับว่าผลิตภัณฑ์ ทางการแพทย์นะครับก็คืออย่าง sulforaphane แล้วก็ bardoxolone ได้มีการ test นะครับในเบื้องต้น เพราะทั้งสองผลิตภัณฑ์นี้มีงานวิจัยที่สามารถ activate เนอร์ฟ ทู ได้ทั้งคู่นะครับเราต้องบอกว่าผลนะครับยังไม่ เรียบร้อย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าต้องบอกว่ามีงานวิจัยที่ส่งผลที่ดีด้วยนะครับ มีอีกอันนึงนะครับ ซึ่งงานนี้ถูกทำโดย ดรโจแมคคอร์ดนะครับ เกี่ยวข้องกับโควิด สิบเก้า โดยตรงนะครับ แล้วก็ เรากำลังรอผลแต่ result ที่ออกมานะครับ ส่งผลว่ามีกลุ่มผู้ป่วยนะครับ ที่กลับมาดีขึ้นแล้วเป็นปกตินะครับ จากงานวิจัยนี้ก็คืออีกกลุ่มหนึ่งก็คือค่า ไอ แอล protein release นะครับ เมื่อไหร่ที่ ไอ แอล เพิ่มสูงขึ้นนะครับ มีการ release โปรตีนกลุ่มนี้มากขึ้น แสดงว่าการอักเสบมีการเพิ่มมากขึ้นนะครับ ฉะนั้นกลไกของ เนอร์ฟ ทู เนี่ยนะครับ ก็จะช่วยเรื่องของ การยับยั้งนะครับ เพราะว่าโคโรนาไวรัสทำลายกลไกนะครับของ เนิร์ฟ ทู แต่ถ้าเราเปิดสวิตช์หรือ activate กลไกของ เนิร์ฟ ทู ให้กลับมาทำงานใหม่ เราจะช่วยนะครับเรื่องของการอักเสบนะครับจากเชื้อไวรัส จริงๆเชื้อไวรัสไม่ได้ฆ่าเรานะครับ แต่เชื้อไวรัสไปทำให้กลไกการต้านการอักเสบในเซลล์ของเราล่มนั่นเอง เมื่อกลไกการต้านการอักเสบในเซลล์ของเราล่มนะครับ ผลต่างๆก็เกิดขึ้นนะครับ ตอนนี้มีงานวิจัยแล้วนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการ ป้องกันไซโตไคน์นะครับ ใน ภาวะการเพิ่มขึ้นนะครับ จากการที่เกิดการอักเสบแล้วนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าผลดีนะครับ เปอร์เซ็นต์นะครับของการวิจัยไปในทางบวกนะครับ ไปในทางบวกนะครับ ต้องเรียนว่าอย่างนี้เนาะ เมื่อไหร่อะไรก็ตามที่ไปในทางบวกนะครับ ก็แสดงว่า เราทุกคนมีโอกาสนะครับที่ปลอดภัยนะครับ ถ้าเรายังสามารถ activate เนิร์ฟ ทู ของเราได้ในทุกๆวันนะครับ เราต้องบอกว่าวันนี้ถ้าเราเข้ามาใน PubMed นะครับ เราเข้ามาอ่านใน PubMed นะครับ เราจะเห็นว่า กลไกนะครับของ เนิร์ฟ ทู มีงานวิจัยตอนนี้แล้วเนี่ยนะครับ ทั้งหมดเนี่ย ห้า งานวิจัยนะครับ เกี่ยวข้องกับการ activate genes กลุ่ม เนิร์ฟ ทู ทั้งสิ้น นะครับ คราวนี้อย่างที่บอกครับ เราต้องทำให้กลไกการต้านการอักเสบของเรากลับมาให้ได้ ฉะนั้นสิ่งที่ ผมอยากให้ทุกคนย้อนกลับไปดูอีกหนึ่งงานวิจัยที่งานวิจัยนี้สำคัญมากๆนะครับ ซึ่งงานวิจัยนี้เราเคยพูดถึงแล้วมาครั้งหนึ่งนะครับ ขออนุญาตที่จะดูสดๆไปด้วยกันนะครับ เราเคยพูดถึงงานวิจัยนี้นะครับ ซึ่ง เอ็น อาร์ เอฟ ทู นี่คือ Washington State U เคยพูดไว้ และทำการวิจัยว่า เอ็น อาร์ เอฟ ทู คือตัวควบคุมหลักนะครับ ของการต้าน นะครับ ตัวควบคุมหลักของการต้านการอักเสบนะครับ ฉะนั้นถ้า เอ็น อาร์ เอฟ ทู ล่ม การอักเสบทั้งหมด กลไกที่ต้านการอักเสบทั้งหมดจะล่มนะครับ แล้วที่เหลือคือ cytoprotective mechanism นี่คือกลไกที่รวมถึงนะครับ การควบคุมไซโตไคน์นะครับ การควบคุมการปล่อยตัวของโปรตีนกลุ่ม ไอ แอล ซึ่งมีผลต่อการอักเสบและการล่มของกลไกของอวัยวะนะครับ ถ้าเราไม่สามารถที่จะเปิดสวิตช์ เนิร์ฟ ทู กลับมาได้นะครับ ถ้าเราเปิดสวิตช์ เนิร์ฟ ทู กลับมาไม่ได้นะครับ ไม่ได้ แสดงว่าระบบการต้านการอักเสบจะล่ม แล้วโอกาสเสี่ยงที่เราจะเสียชีวิตจากโคโรนาไวรัสมีสูงมากมากนะครับ ซึ่งต้องเรียนว่าในงานวิจัยของ Washington State U นะครับ ก็พูดถึงกลไกเหล่านี้ไว้นะครับ เป็นสำคัญ แล้วก็ที่สำคัญ นะครับต้องบอกว่า เราคงทราบดีนะครับว่า สิ่งหนึ่งที่วันนี้นะครับเราทุกคนโชคดีเพราะเมื่อกี้ถ้าเราเห็นแล้วว่าในงานวิจัยของ ของ bardoxolone แล้วก็ sulforaphane นะครับเราจะพูดถึงงานวิจัยนี้นะครับของ Colorado State U นะครับของ Denver พูดถึง oxidative stress นะครับแล้วก็ potential ของการกระตุ้น เนอร์ฟ ทู activation นะครับฉะนั้นเมื่อ oxidative stress เพิ่มขึ้นกลไกการผลิตสารต้านอนุมูลอิสระจะลดลงแสดงว่าการอักเสบจะเพิ่มขึ้นนะครับและที่สำคัญเรามาดูกันนะครับ เมื่อกี้เราพูดถึงสองผลิตภัณฑ์ที่มีการทดลองแล้วส่งผลทางบวกนะครับใน ใน ในเรื่องของโคโรนาไวรัสนะครับแล้วก็โควิด สิบเก้า เราจะเห็นว่ามีหนึ่ง Product นะครับ ที่ให้ค่าการกระตุ้น เนอร์ฟ ทู ได้สูงกว่าสองผลิตภัณฑ์นี้นะครับ นั่นคือผลิตภัณฑ์ชื่อนี้นะครับกระตุ้น เนอร์ฟ ทู ได้ถึงถึงถึง หนึ่งร้อยสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับฉะนั้นถ้าวันนี้เรากลับมาดูกลไกเหล่านี้นะครับสิ่งที่สำคัญอีกหนึ่งอันนะครับขออนุญาตนะครับที่จะ report สิ่งเหล่านี้ให้ฟังนะครับ เราจะได้รู้สึกว่าปีนี้นะครับเราจะ ไปเที่ยวได้อย่างปลอดภัยทุกคนนะครับแล้วก็เราพูดถึงเรื่องของ immune system นะครับเกี่ยวข้องโดยตรงกับโควิด สิบเก้า นะครับแล้วก็เราพูดถึงกลไก นะครับที่สำคัญนะครับก็คือ glutathione peroxidase นะครับเมื่อไหร่ที่เราสามารถที่จะกระตุ้น glutathione peroxidase ได้ก็จะช่วยลดการอักเสบนะครับ เห็นไหมครับก็จะลดการอักเสบของเราลงได้มากขึ้นอีกนะครับแล้วคำถามคือแล้วใครสามารถกระตุ้นได้นะครับมีงานวิจัยนะครับว่าผลิตภัณฑ์ชื่อนี้นะครับผลิตภัณฑ์ชื่อนี้นะครับสามารถที่จะช่วยร่างกายกระตุ้น Pathway เนอร์ฟ ทู แล้วเกิดการสร้างกลูตาไทโอนได้ถึง สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับฉะนั้นนี่คืออีกหนึ่ง งานวิจัยนะครับที่น่าจะ ช่วยเรานะครับที่ทำให้เราทุกคนรู้สึกว่าวันนี้นะครับโคโรนาไวรัสนะครับเป็นเรื่องที่ใหญ่ระดับโลกนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่วันนี้ถ้าเราทุกคนนะครับที่จะสามารถที่จะทำร่วมกันก็คือหนึ่งนะครับไม่เป็นผู้แพร่กระจายเชื้อนะครับนั่นก็คือการสวมหน้ากากนะครับการล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์นะครับล้างมือตลอดเวลาทุกครั้งที่มีการสัมผัสบุคคลภายนอกนะครับหรือทุกครั้งที่มีการสัมผัสสิ่งของนะครับที่ไม่พึงประสงค์นะครับนี่คือการป้องกัน อีกสิ่งหนึ่งที่เราจะป้องกันได้ก็คือการกระตุ้น Nrf ทู เพื่อให้กลไกการต้านการอักเสบของเรานะครับ เพื่อให้กลไกการต้านการอักเสบของเรากลับมาสู่สภาวะที่ปกตินะครับ ถ้ากลไกนี้กลับมาดีไซโตไคน์ไม่เพิ่มสูงขึ้น โปรตีน ไอ แอล ไม่ถูกเพิ่มปริมาณมากขึ้นนะครับ แล้วก็การอักเสบก็จะไม่เกิดเพิ่มขึ้น เมื่อไหร่สามอย่างนี้ไม่เกิดเพิ่มขึ้นนะครับ เราจะสามารถที่จะมีโอกาสที่จะปลอดภัยและไม่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงของผู้ที่เสียชีวิตด้วยโรคโควิด สิบเก้า แต่ให้จำไว้อย่างหนึ่งครับ เราสามารถติดเชื้อได้ทุกคนนะครับ แต่จะเสียชีวิตด้วยโควิด สิบเก้า หรือไม่เสียชีวิตด้วยโควิด สิบเก้า ขึ้นอยู่กับว่าวันนี้กลไกการป้องกันการอักเสบของเราทำงานได้ดีหรือทำงานได้น้อย อย่างน้อยวันนี้นะครับ ผลิตภัณฑ์ที่ถูกพิสูจน์แล้วว่าช่วยเรื่องของการต้านการอักเสบและกระตุ้นการต้านการอักเสบได้ถึง ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ใน สามสิบ วัน นั่นคือผลิตภัณฑ์ที่เรารู้จักกันดีนะครับ นั่นคือโปรแทนดิมนั่นเองนะครับ ก็อยากจะฝากข้อมูลที่สำคัญเหล่านี้ไว้นะครับ โคโรนาไวรัสจะไม่อันตรายต่อเมื่อเราป้องกัน และต่อเมื่อเราทำให้ร่างกายกลับมามีภูมิคุ้มกันที่แข็งแรง กลับมาต้านการอักเสบได้เหมือนตอนที่เราเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งนะครับ หวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกๆคน เพื่อให้เที่ยวในปีใหม่นี้อย่างมีความสุข และอย่าลืมกระตุ้น Pathway Nrf ทู ตลอดเวลา อย่าให้ขาดแม้แต่วันเดียวนะครับ ก็ต้องฝากนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขในปีใหม่นี้นะครับ แล้วอย่าลืมนะครับ บอกเพื่อนๆเราทุกคน วันนี้ใครยังไม่ได้กระตุ้น Nrf ทู ให้คนทั้งประเทศไทยมากระตุ้น Nrf ทู ให้ได้ เพื่อที่เขาจะเป็นส่วนหนึ่งของเราที่ ไม่ทำให้ตัวเลขการเสียชีวิตของประเทศไทยเพิ่มขึ้นนะครับ และทำให้คนไทยปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า นะครับ วันนี้ต้องขอ คืนไมค์นะครับ ให้กับน้องจุ๊กจิ๊กนะครับ แล้วก็อาจจะให้พี่ดรซันนี่ถ้ามีข้อมูลเสริมนะครับ อาจจะช่วยสรุปกันอีกทีนึงนะครับ ขอบคุณครับ